ป่าไม้ในเมืองไทยเราเนี่ย ถ้า ดูไปเนี่ย ป่าที่เกิดขึ้นในที่ต่างๆมาจากพระเราเนี่ยรักษาป่าเนี่ยเยอะมาก <coughs> ทั้งเป็นป่าที่ ส่วนใหญ่ป่านี่ก็ หมดสภาพไปเยอะแล้ว ท่านไปตั้งวัดที่ไหนท่านก็มักจะปลูกขึ้นมาใหม่ อย่างผาแดงอย่างนี้แต่ก่อน เป็นป่าเสื่อม โทรมแล้ว ไม่ได้เป็นสภาพป่า สมัยที่หลวงปู่ท่านเคยไปอยู่กับหลวงปู่ลีใหม่ๆ ไม่ได้เป็นต้นไม้ใหญ่อะไร เป็นช่วงของการปลูกต้นไม้ ปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายท่านก็ ไม่ถือ ท่านถือหน้าที่ของเราคือหน้าที่ปลูก มันจะอยู่หรือมันจะไปก็เป็นหน้าที่ของมัน เรามีหน้าที่ปลูกมันตายไปก็ปลูกใหม่ ท่านเอาจนกลายเป็นป่าขึ้นมา นี่ตัวอย่างแค่ไม่กี่แห่ง ภูผาผึ้ง ท่านสร้างกำแพงล้อม เป็นหมื่นหมื่นไร่ หลายหมื่นไร่ อันนี้หลวงปู่แบน ท่าน สร้าง ปลูก ต้นไม้ ในจุดที่เสื่อม รักษาต้นไม้ในจุดที่พอเป็นไปป้องกันไฟป่า หรืออย่างหลวงตาเนี่ย ต้นน้ำที่น้ำหนาว ต้นน้ำของแม่น้ำหลายสาย แม่น้ำอะไรบ้างหลวงพ่อแม่น้ำ ที่ไปลงที่เลยอ่ะ ลงแม่น้ำเลยแม่น้ำฟองเหรอ มีไหมแม่น้ำเลยแม่น้ำป่าสัก อันนี้ หลวงตาซื้อเลยอันนั้น ซื้อที่ ที่ซื้อนี่น่าจะเป็นเพราะมีผู้ไปจับจองแล้วก็ไม่ยอมออก ท่านก็เลยซื้อเพื่อเปลี่ยน ซื้อแล้วก็ คืน เพื่อรักษาต้นน้ำลำธาร ที่น้ำหนาวนี่ก็ กว้างขวาง แล้วก็ทำวัดไว้ การสร้างวัดก็เพื่อสร้างเพื่อปลูกป่าไม่ได้สร้างไปทำลายป่า สร้างเพื่อรักษาป่า เพราะพระกับป่ากับดงเนี่ยเข้ากัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือยก มาเล็กๆน้อยๆถ้าดูแต่ละแห่งแต่ละแห่งแต่ละแห่งทั่วประเทศ เป็นพระป่าเราที่อยู่ในที่ต่างๆเยอะมาก ถ้าอยู่ในหมู่บ้านอย่างวัดนี้นี่ก็ หลวงตาท่านก็ให้ปู่ณรงค์ พาพระพาฆราวาสญาติโยมปลูก แต่เดิมตรงนี้หมดสภาพป่าไปแล้ว ท่านมาสร้างขึ้นมาใหม่ปลูกขึ้นมาใหม่ ก็ประมาณ300ไร่ได้ แล้ว พวกเรามาอยู่ก็ปลูกเพิ่มอีก ทุกวันนี้ก็จะเฉียดเฉียดเกือบจะ400ไร่แล้ว <coughs> นี่ก็คือมีแต่ วัดป่า พระป่า ที่ รักษาต้นไม้ นี่ขนาดทำหน้าที่แบบนี้เห็นไหม กับโลกเราเนี่ยซึ่งเสีย สมดุลธรรมชาติ เราใช้ทรัพยากรในโลกมากมาย จนเกิดปัญหาสารพัด ปัญหาอากาศ ปัญหาฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล เพราะระบบนิเวศมันแปรเปลี่ยนไป มันไม่ใช่เฉพาะเมืองไทย ถ้าครูบาอาจารย์พระกรรมฐานกระจายไปได้ทั่วโลก ปลูกป่าได้ทั่วโลก <laughs> อันนี้ก็เอาเฉพาะในเมืองไทยนี่ก็ไม่น้อย แต่โลกเราเป็นโลกที่สัมพันธ์กัน ประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงเรา ก็ เสีย ดุลไปหมด มีอะไรก็เอาไปใช้อะไรเป็นแร่ธาตุก็เอาไปใช้ อะไรเป็นป่าไม้ก็เอาไปใช้ อะไรเป็นแก๊สธรรมชาติก็เอาไปใช้ เรียกว่านักสร้าง เอามาสร้างสร้างเท่าไหร่ก็ใช้ไม่พอ เอามาสร้างเท่าไหร่เอามาขายเท่าไหร่ก็ ไม่พอ หมดไปเรื่อยหมดไปเรื่อย ในที่สุดมันก็เกิดเหตุอย่างนี้อย่างที่เป็นอยู่ ร้อนร้อนก็ร้อนมาก หนาวก็หนาวมาก ฝนฟ้าอากาศ ก็เป็นไปมาก ก็เพราะความที่เราใช้ของไม่มีประมาณ ใช้สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย ทั่วโลก โดยอาศัยหลักการเงิน เอาเงินมาหมุน เอาเงินให้มีการกู้ยืมให้มีการลงทุน เพราะฉะนั้นเงินมันก็เลยเป็นเงินที่สามารถเอาไปถลุงธรรมชาติได้ ถ้าโดยลำพัง คงไม่สามารถจะเอาไปถลุงได้ขนาดนี้แต่เอาไปถลุงได้ก็เพราะมีหลักวิชานี้ขึ้นมารองรับ จึงได้คิดค้นอะไรสารพัดอย่าง ในที่สุดข้าวของเครื่องใช้มันก็ ลดลงไปลดลงไปไม่พอ ทำไมมันจะไม่เกิดภาวะแบบนี้ อะไรมันก็ผิดธรรมชาติไปได้หมดเพราะความไม่รู้จักพอ เพราะนั้นที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องหลักมักน้อยสันโดษ มักน้อย ใช้เท่า ที่จำเป็นสันโดษ ยินดี พอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้ ไม่เกิดความโลภโมโทสันอยากจะได้อะไรอะไรไม่รู้จบรู้สิ้น เนี่ยหลักมักน้อยสันโดษ ท่านสอนให้เราหันมา แบบนี้ <coughs> จนในหลวงท่านเอาไปทำเป็น อะไรทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงหลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง ก็คือหลัก ว่าด้วยความมักน้อยสันโดษเพราะอะไรเพราะผลที่สุดสิ่งต่างๆที่เป็นธรรมชาติก็จะ ฟื้นขึ้นมาได้ สมดุลธรรมชาติคืนได้ แต่เราไม่พอเราไม่รู้จักพอ มีอะไรอยากได้ก็เอามาสนอง สนองฝ่ายผู้ผลิตก็สนอง พยายามที่จะทำขึ้นมา ไม่อยากก็พยายามทำให้อยาก ฝ่ายการตลาด พยายามทำความอยากให้เกิดขึ้นให้เห็นถึงความจำเป็นให้เห็นถึงว่าถ้าไม่มีไม่ได้นะ นี่ก็กลายเป็นหลักวิชาขึ้นมา วิชาที่จะทำให้คนเกิดความอยาก เห็นประโยชน์เห็นประโยชน์ประโยชน์มันอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ให้มีความอยากให้มากไว้ ในที่สุดก็จะได้ไปซื้อ เมื่อจะซื้อมากก็ต้องผลิตมากเมื่อจะผลิตมากก็ต้องกู้ยืมมาก <coughs> มีหลักการเงินหลักการผลิตหลักการตลาดหลัก อะไรต่ออะไรจึงได้เกิด <coughs> ผลิตทำไมจะผลิตได้มาก ลงทุนน้อยแต่ได้มากเอาเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องจักรมาใช้ เอาคน มาโดยให้เงินเดือน พอประมาณ เพราะถ้าให้มากราคามันก็จะสูง โดยรวมก็คือมันสัมพันธ์กันไปหมด เพราะฉะนั้นที่ท่านว่าถ้าไม่มักน้อยสันโดษทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะ ติดตามเรามาเป็นผลผลก็คือโลกทั้งโลกไม่พอ ทรัพยากรความจำเป็นที่จะใช้ไม่พอ คราวนี้พอใช้ไปไม่พอไม่พอมันก็เกินดุลขาดดุล อะไรต่ออะไรก็เกิดขึ้นเกิดภาวะโลกร้อนเพราะพากันผลิต ใช้ทุกคนผลิตทั้งนั้น ทุกคนใช้จ่าย ทุกคนใช้แอร์หมดทุกคนใช้รถหมดทุกคนใช้ไฟฟ้าหมด โลกมันจะไม่ร้อนได้เหรอ ทำโรงงานมาเพื่อผลิต ผลิตใช้อะไรผลิตมันก็ไม่พ้นไฟฟ้า ไม่พ้น พลังงาน เพราะนั้นใช้กันไปใช้กันไปโลกทั้งโลกใช้พลังงานกันหมด โลกทั้งโลกมันจะไม่ร้อนเหรอใช่ไหมแล้วพอร้อนเป็นยังไงพอร้อนต้นไม้เป็นยังไงฝนฟ้าเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง สัมพันธ์กันหมด เพราะนั้นท่านจึงสอนพระพุทธเจ้าสอนพระองค์แรกสอนเลย ความรู้จักพอถ้ารู้จักพอแล้วก็จะเป็นผู้มี ถ้าไม่รู้จักพอต่อให้มีเท่าไหร่ มีหมื่นอยากได้แสนมีแสนอยากได้ล้านมีล้านอยากได้10 ล้านเนี่ยหลวงตาท่านว่า เนี่ยไม่รู้จักไม่พอ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอก็เลยจนอยู่ตลอด คนมีไม่รู้จักพอนะคือคนจน คนที่มีแล้วรู้จักพอนั่นแหละคือคนที่เป็นเศรษฐี นี่ เห็นไหม เศรษฐีหรือไม่เศรษฐีท่านวัดเอาตรงนี้ เอาตรงที่ว่ารู้จักพอไหมถ้ารู้จักพอเนี่ยเริ่มความเป็นเศรษฐีเริ่มเข้ามาในชีวิตเราละ เพราะว่าทรัพย์สมบัติเรามันอยู่ได้ถ้าไม่รู้จักพอเนี่ยมีเท่านี้ก็ต้องไปกู้มาอีกมีเท่านี้ก็ต้องไปกู้มาอีกเพื่อให้มันมีมากขึ้นมากขึ้นในที่สุดมันก็จน ถ้ามันถึงจุดที่มันวิกฤตขึ้นมา มันก็ สูญสิ้นกลายเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวได้ เพราะนั้นเรื่องเหล่านี้ทำไมมันจะไม่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา พุทธศาสนาท่านจึงสอนให้เรามาหันมาดูจิตดูใจตัวเองไอ้ความพอหรือไม่พอมันคือใจ ใจเราที่อยาก ตัณหา มีกิเลสมีตัณหามีความอยากได้อยากมีอยากเป็น วิ่งเต้นขวนขวายที่จะให้ได้มาซึ่ง ให้ได้มาให้ได้เป็นให้ได้มีเพราะงั้นเถอะเพราะนั้นก็วิ่งเต้นขวนขวายอย่างสุดในที่สุดผลทั้งโลกทั้งโลกก็เป็นแบบนี้ จริงๆไม่ใช่จำนวนมากจำนวนไม่มากหรอกแต่ผลทั้งโลกก็เป็นแบบที่เป็นอยู่อย่างนี้ได้ เพราะนั้นก็เกิดภาวะ แปรปรวนของธรรมชาติก็ย้อนกลับมากระทบเราอีกเนี่ยฝนตกไม่ถูกต้องตามไม่เป็นไปตามฤดูกาลข้าวปลาอาหาร แม้กระทั่งสัตว์ เล็กสัตว์น้อยที่อยู่ภาวะ ผิดเพี้ยนไปหมดทุกอย่าง ผลไม้แทนที่จะเกิดขึ้นก็อาจจะไม่ขึ้นถ้ามันเกินไปกว่านี้มันยิ่งไปกว่านี้เป็นยังไง ไม่เคยมีพายุก็มีพายุไม่เคยมีแผ่นดินไหวก็ต้องมีได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแปรปรวน แล้วมันน่าอยู่ไหมล่ะใช่ไหม แต่ถ้าเชื่อตามพระพุทธเจ้า ย้อนกลับมาควบคุมความอยาก ควบคุมความต้องการอะไรอะไรก็จะค่อยๆมีขึ้นมา ภาวะต่างๆที่มันแปรปรวนมันก็ลดความแปรปรวนลง เพราะมันเกิดขึ้นมาจากความแปรปรวนของมนุษย์เราซะก่อน ความอยากของคนเรามันไม่มีประมาณมันแปรปรวนตั้งแต่ตรงนี้ เมื่อใจเราแปรปรวนใจเราแปรปรวนใจคนอื่นแปรปรวนใจของคนในสังคมใจของโลกแปรปรวนโลกทั้งโลกมันจะไม่แปรปรวนได้ยังไง มันก็แปรปรวนไปตามใจคนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเรื่องของจิตใจจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ลดความแปรปรวนในใจโลกทั้งโลกก็ลดความแปรปรวนลง นะ คราวนี้การที่จะลดโลกทั้งโลกได้มันเริ่มมาจากเรา เราทำตัวเราทำ ครอบครัวเราทำสังคมเราทำชุมชนเราทำในสิ่งที่มันจะเป็นไปได้ซะก่อน เหมือนหลวงตาท่านพาทำนี่แหละ ท่านพาทำเป็นตัวอย่างนะ เมื่อท่านเข้ามาบวชมาประพฤติปฏิบัติท่านก็พาให้เกิดปฏิปทาหรือข้อปฏิบัติของความเป็นพระป่า พระป่าเราจะรักต้นไม้รักธรรมชาติ ไม่เรียกว่า ปกป้องคุ้มครอง ธรรมชาติสุดความสามารถที่ท่านทำแล้วท่านก็ใช้น้อยกินน้อยใช้น้อยพอเป็นพอไปทำตัวแบบนี้มาก็กลายเป็นสังคมของความเป็นพระ สังคมของพระป่า เห็นไหมก็ขยายวงผู้ที่นิยมผู้ที่เคารพเนี่ยก็เริ่มขยายวงขึ้นมาก็เป็นไปได้จนถึงทุกวันนี้แต่อาจจะไม่พอเมื่อเทียบกับโลกทั้งโลกในไฟมโหฬาร หลวงตาท่านเคยพูดนะคลื่นมหาสมุทรให้เอาฝ่ามือเดียวไปป้องกันคลื่นในมหาสมุทรมันเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นมันก็ต้องรับผลกรรมร่วมกันนะเราเกิดมาในยุคนี้ยุคที่มีแต่ความอยาก <laughs> ไม่มีประมาณ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นแบบที่เป็นอยู่ นี่ท่านให้พิจารณายังไงพิจารณาเรามีกรรมเป็นของของตนนะมีกรรมเป็นผู้ให้ผล เราก็ทำดีมาขนาดนี้แล้วทำสุดความสามารถขนาดนี้มันก็เป็นไปแบบนี้ก็เพราะอะไรก็เพราะเรามีกรรมเป็นแดนเกิดเรามาเกิดในสถานที่นี้เรามาเกิดในยุคนี้ เรามาเกิดในภาวะแบบนี้เพราะฉะนั้นท่านก็ให้ทำใจให้ยอมรับนะยอมรับตามสภาพของกรรม เพราะ มันก็เหมาะสมแล้วเราทำมาแบบนี้ ผลมันก็มารับแบบนี้เราทำมา สิ่งที่เราทำมาเราก็ต้องรับเราจะไม่ยอมรับเราจะไปปฏิเสธเราจะไปต้านทานกรรมที่เราทำมาก่อมาก็เป็นไปไม่ได้ท่านก็สอน เพราะฉะนั้นใจก็มีความไม่แปรปรวนอีก สภาพภายนอกแปรปรวนแต่ใจเราไม่แปรปรวนเราเข้าใจ เรื่องของกรรมกฎแห่งกรรมมีอยู่เพราะฉะนั้นเรายอมรับตามสภาพไม่ไป ฝืนว่างั้นเถอะถ้าจะฝืนก็ฝืน คือทำกรรมปัจจุบันให้ดีในการทำกรรมปัจจุบันให้ดีก็คือ ยอมรับแล้วก็ป้องกันรักษาทำหน้าที่ของเราให้สุดความสามารถอันนี้โดยที่ใจของเราไม่แปรปรวน ใจของเราก็เป็นใจที่ยอมรับในสภาพ เพราะนั้นท่านก็ทำหน้าที่ของท่านไป อะไรจะเกิดขึ้นมา โดยที่เราพอที่จะอยู่ในมือเราเราแก้ไขปัญหาได้เราก็แก้ไปสุดความสามารถอะไรที่มันเกินกำลังที่จะแก้ได้ท่านก็สอนให้รู้จักอุเบกขาปล่อยวางได้เป็นไม่มาทุรนทุรายดิ้นรนร้อนรน เพราะใจไม่แปรปรวนซะแล้ว เพราะนั้นก็อยู่ได้ผาสุกผาสุกภายใต้ความแปรปรวนของโลกนั่นแหละนี่ความผาสุกก็เกิดขึ้นมาได้ทั้งที่โลกทั้งโลกไม่ผาสุกมีความแปรปรวนแต่ใจเราไม่แปรปรวนเห็นไหมเพราะฉะนั้นการฝึกจิตฝึกใจจึงเป็นเรื่องที่สำคัญจำเป็นมากที่สุดในชีวิต ของความเป็นมนุษย์ ถ้าเราทำได้เราก็จะ อย่างน้อยก็เป็นเศรษฐีในตัวของเราเองเป็นเศรษฐี อะไรที่ไม่พอจะมีก็มีได้เพราะเราไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไม่ ดิ้นรนขวนขวายไปตามกระแสของโลกแต่เราไปตามกระแสของธรรม อะไรควรมีเราก็พยายามให้มี อะไรควรได้ก็พยายามให้ได้แต่ไม่ได้ได้มาด้วยความโลภไม่ได้มีมาเพราะความโลภแต่มีมาเพราะว่าควรเป็นอย่างนั้น ควรเพราะเป็นเครื่องอาศัย ต่างกันนะ ฝ่ายหนึ่งก็คือสุดลิ่มสุดแดนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเครื่องอาศัยพอเป็นพอไปในชีวิตของเราที่เกิดมา เราจำเป็นหนาวหนาวมาก็ต้องมีเสื้อกันหนาวมีที่ห่มกันหนาวร้อนมาก็มีเครื่องป้องกันความร้อนฝนมาก็มีเครื่องป้องกันแม้แต่พระท่านก็ยังมีร่ม แม้แต่พระท่านก็ยังมีกุฏิกุตังที่กันร้อนกันหนาวมีผ้ายังมีผ้า ที่เวลาช่วงหนาวหน่อยก็ต้องผ้าประเภทนี้อะไรอย่างนี้เขาก็ยังมีแต่ท่านก็ไม่ได้หลง ฟุ้งเฟ้อไปกับสิ่งเหล่านี้เพราะท่านเข้าใจว่าเป็นเครื่องอาศัย อันนี้ก็เป็นคติตัวอย่างให้บรรดาลูกหลานชาวพุทธของเราที่มีพระพุทธเจ้าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นร่มโพล่มไทรอันสูงสุดในชีวิตของเราอย่างที่เรากล่าว พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามินี่คือถือท่านเป็น สรณะที่พึ่งอันสูงสุดในชีวิตของเราคือแบบนี้เพราะนั้นเราก็ต้องเอาคติตัวอย่างจากท่านเอามาเป็นแบบ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราชีวิตของเราก็จะไม่ค่อยแปรปรวน แม้ชีวิตของเรามันแปรปรวนไปตามโลกใจเราก็ไม่แปรปรวนนะเพราะนั้นก็มีแต่ดีกับดีเอาละวันนี้ก็เลยถือโอกาสได้พูดพอเป็นเครื่องหมายว่า โลกเรามันแปรปรวนเพราะอะไรเพราะกิเลสของคนในยุคเรามันแปรปรวนเพราะนั้นลดละกิเลสให้รู้จักพอเพียงให้รู้จักประหยัดมัธยัสถ์อย่าสุรุ่ยสุร่ายให้ลดความอยากความทะเยอทะยานลงให้เหลือแต่ความขยันหมั่นเพียรในการเรียนขยันหมั่นเพียรในการงานความขยันหมั่นเพียรกับความทะเยอทะยานต่างกันนะเนี่ยความทะเยอทะยานความโลภโมโทสันต่างกันท่านสอนให้ขยันท่านสอนให้คิดอ่านเนี่ยท่านสอนให้เอามาใคร่ครวญ ความทำแบบนี้ไม่ได้ถือเป็นความโลภโมโทสันไม่ใช่ท่านไม่ถือเป็นความโลภแต่เป็นการทำหน้าที่ เนี่ยเหมือนที่ท่านสอนให้ขยันเดินจงกรมขยันนั่งสมาธิภาวนาขยันสวดมนต์ไหว้พระ ขยันฝึกจิตฝึกใจท่านสอนให้ขยันขยันประกอบอาชีพขยันอ่านหนังสือเนี่ยท่านสอนให้ขยันแต่ไม่ได้เป็นไปด้วยความโลภความโลภมันต่างกันความโลภคือกูไม่ขยันแต่กูอยากจะได้เนี่ยมันต่างกันเพราะนั้นก็หาวิธีทุจริตหาวิธีฉ้อฉลหาวิธีขี้โกงเพราะงั้นแต่กูไม่อ่านแต่กูจะทำให้มันสอบให้ได้ กูไม่ขยันแต่กูจะทำให้กูได้กำไรให้ได้ก็ใช้วิธีขี้โกงแทงหน้าแทงหลังอะไรต่ออะไรไหมมันก็กลายเป็น วิชาของโจรไม่ใช่วิชาของผู้มีธรรมเนี่ยต่างกัน ผู้มีธรรมเนี่ยสร้างกรรมที่ดีขยันหมั่นเพียรเป็นการสร้างกรรมที่ดี ผลออกมาดีบ้างไม่ดีบ้างเพราะโลกมันแปรปรวนมันไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปเข้าใจซะอีกว่างั้นแต่ส่วนใหญ่เมื่อเราทำกรรมดีขนาดนี้มักจะดีเนี่ยเห็นไหมขยันขนาดนี้ก็มักจะสอบได้ดีมักจะเรียนได้เก่ง มักจะประกอบอาชีพก็เป็นที่รักเพราะขยันไปทำงานอะไรก็มักประสบความสำเร็จเพราะเป็นที่รัก ไม่บ่นมากอดทนเนี่ยเห็นไหมเพราะอะไรเพราะใจพอไม่คิดแข่งกับใครอย่างนั้นแต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นนะมันตรงกันข้ามหมด ความมีกิเลสมันทำร้ายหมดทุกอย่าง ความเป็นธรรมนี่มันส่งเสริมหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นชีวิตเราจะเลือกแบบกิเลสหรือจะเลือกแบบธรรมมันก็อยู่ที่เรานั่นแหละ เอาละสมควรกับเวลา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโส ยะถา โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีกายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุโดภรโด
ธีโร วันโดปฏิภาณโด สุขัสส ตาจะเมธาวีสุขังโสอนิกัจจติ อายุงดัตวาบลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด ดีขายุยาสวะโหติ ยัตถายัตตุปปาจติติ
ภวตุสัพ
สัพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต